เอาคุณผู้ชมขา
อะไร
อ่านข่าวนี้ขอยืดตัว
โอ้โฮ
อะไร
นิดนึง
มันจะมีอยู่คนนึง
ว่า
ไม่เดี๋ยวจะบอกว่ากำลังจะเล่าข่าวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหมั่น
อะ
ค่ะ
ไส้ว่าเออเชอรี่มันเป็นอะไรนักหนาจะบอกงี้
ไม่เล่าก็หมั่นไส้
วันเงียบคอยวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยเพราะว่ามีตัวจี๊ดของเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะยายสายฝน
ปวดหัวแล้ว ค่ะ ค่ะ
อ้า
ซึ่งรับบทโดยเชอรี่คนนี้เชอรี่ดาราสาวเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ว
เฮ้
ความสำคัญของซีนที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของกำนันถึกรับบทโดยพี่สมจิตนะคะแล้วก็สายฝนตัวท็อปของวาว่าคาราโอเกะ
ย ๆ ๆ ๆ
เออ
เชอรี่เอง ซึ่งวันที่ถ่ายทำจะบอกเลยว่าคิวพี่สมจิตกับเชอรี่เนี่ยกว่าจะเจอกันมันยากมาก
ตัวท็
ค่ะ
เพราะพี่สมจิตไม่มีเวลาว่างเพราะฉะนั้นนะ
อปทั้งคู่ไง เออ
วันที่ถ่ายจริงวันหนึ่งก็ต้องอัดถ่ายให้มันได้เยอะๆนะคะตั้งแต่เช้าไปจนถึงค่ำเลยนะคิวว่างไม่ตรงกันที่บอกไปนะแล้วฉากที่เจอกันแต่ละครั้งอุ้ยนะคะถึงเนื้อถึงตัวกันแบบสุดฤทธิ์จ้ะ
โหโอ้โห ดูสิ
แล้วไม่ใช่แค่สองคนที่เราต้องถึงเนื้อถึงตัวกันนะจ๊ะมีพี่เอวีรชัยอีกหนึ่งคนค่ะอยู่
น่ะ
ค่ะ
ร่วมซีนกันมาตลอดเลย
เออ
แล้วสองหนุ่มเจอเชอรี่แบบนี้นะคะอยากรู้เหมือนกันว่าเขามีอะไรจะฝากถึงสายฝนบ้างเดี๋ยวไป
เออ
เออ
ฟังกันหน่อยค่ะ
โอ้โหชอบดูนะโอ้โหดูจับตัวเขาไม่ได้นะหนังกำพร้าติดมือ
เฮ้ย ทำไม
แล้วอย่างนี้ดูสิเนี่ย
เอาพี่ท็อปมาพอดี
มือนี่ครับสวัสดีครับ แล้วดูนี่ก็หุ่นเขาดีหน้าตาเด็กกว่าก็เยอะ
นั่นไง
มันจะไม่ให้คิดได้ยังไงล่ะ
แล้วบอกว่าเล่นยากก็โถ inner มาแต่ข้าง
ผมบอกเล่นยากเพราะน้องเขาเล่นเยอะกว่าผมเขาเล่นเต็มเหนียวกว่าผมดูดิดูสิ
อุ้ยนั่นนั่นนั่นไง
โอ้ยตายละ
ดูสิ
อุ้ย
ขาอ่อนไปหมดเลยค่ะทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันนั่งนานๆเห็นทีจะไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปต่ออีกห้องนึงบอกเลยว่าห้องเชือดสองคนนี้นะบอกเลยไม่รอด
โอ้ยนี่ ใช่ ใช่
ที่สุดอะ
คุณผู้ชมค่ะห้อง
นี่ไม่
อุ้ย
เชือดที่เชอรี่พูดถึงก็
รอดไม่โอ้
โอ้
คือห้องเนี้ยเอ
ย อะไรขนาดนั้นเชอรี่
อ คนลุกนะ teaser มาแวบๆแต่ต้องบอกเลยว่าเชอรี่เขินหนักมากกับฉากนี้สาบาน
สาบานว่าเขินเออ
สาบานตัวเองด้วยเออ
คือมันมีช่วงหนึ่งที่เราต้องเข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันแล้วมันก็มีช็อตที่แบบเออเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่เนาะเราก็ไม่รู้จังหวะว่าตรงเนี้ยเราจะไปต่อได้หรือ
เออเออ อ่ะอ่ะ
เออเออ
ยัง กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่คุณผู้ชมค่ะพี่สมจิตต้องสะกิดว่าเออบทมึงอ่ะพูดสิพูดพูดออกมาเออ
เอาเหรอ
เออ
เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเบื้องหน้าฉากเนี่ยมันกุ๊กกิ๊กแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันก็ฮากันอยู่คุณผู้ชมอารอ
เออ
เออ
ติดตามแล้วกันนะพรุ่งนี้หกโมงเย็นวันเสาร์นะละครดอนมาดอยปอยบ้านทุ่งค่ะสายฝน
ค่ะ
อืม
พร้อมพีกา
โอ้
ย
มาแล
ยเปิดจอ้ทีวีไทยรัฐทีวีของเราตั้งแต่วัน
ว
ค่ะ
นี้เลยยาวไปจนถึงพรุ่งนี้รอดูดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งรอดูฉากที่เชอรี่จะออกมา
เออ เออ
เห็นว่าเป็นฉากที่แบบว่าทุกคนตะลึง
อืม
ตะลึงในความสวยอยากเห็นมาก
เออ
ใช่สมกับเป็นนักร้องตัวท็อปของคาราโอเกะ
จริง พรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
เออ อ่าได้ดูแน่นอนค่ะ